นิทานเรื่องผึ้งน้อยผู้เย่อหยิ่ง ในสวนเล็กๆ อันแสนงดงามแห่งหนึ่งมีฝูงผึ้งที่ต้องทำงานเพื่อผลิตน้ำผึ้งแสนอร่อย พวกมันทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดี แต่ในฝูงกลับมีผึ้งตัวหนึ่งที่ไม่เคยพอใจกับสิ่งที่ทำเลย เจ้าผึ้งตัวนี้มีชื่อว่าบี บีคิดว่าเขาเป็นผึ้งที่หน้าตาหล่อเหลาและเก่งที่สุดในสวนแห่งนี้ แม้ว่าบีจะทำงานหนักและเป็นผึ้งที่เก่งที่สุด แต่ก็มักจะละเลยคำแนะนำของผึ้งตัวอื่นๆ ที่มีประสบการณ์มาก่อน เขาคิดว่าเขาทำได้ดีมากแล้ว ไม่จำเป็นต้องฟังใครอีก วันหนึ่งนางพญาผึ้งสั่งงานใหม่ให้กับผึ้งงาน โดยต้องการได้ผู้นำที่มีความชำนาญในการสร้างรังใหม่ เพื่อขยายรังออกไป ซึ่งมีหน้าที่ต้องนำพาผองผึ้งให้ทำงานให้สำเร็จลุล่วง บีคิดว่าเขาเป็นผึ้งที่เหมาะสมที่สุดที่จะได้เป็นหัวหน้า แต่เมื่อเริ่มทำงานนี้ กลับพบว่ามันไม่ง่ายเหมือนที่คิดเลย บีจึงต้องขอความช่วยเหลือจากผึ้งตัวอื่นๆในทีม ด้วยคำแนะนำและความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมทีมทำให้บีเรียนรู้ว่าการทำงานเป็นทีมเป็นสิ่งสำคัญ และทุกคนมีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน จึงจะช่วยให้การทำงานสำเร็จ